รีวิวชีวิตปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปีนี้เป็นปีที่อะไรหลาย ๆ อย่างมันถาโถมเข้ามานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเพจโดนแฮ็กนะครับ จริง ๆ มันเกิดขึ้นตอนปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับผม แต่ก็เป็นผลกระทบต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งผมต้องสร้างเพจใหม่นะครับ แล้วก็หาฐานลูกค้าใหม่ เป็นปีที่ผมได้เจอเพื่อนใหม่ด้วย แล้วก็มีเพื่อนเก่าได้พบปะพูดคุยกับคนเก่าๆ แล้วก็คนใหม่ๆ คือก็ได้ไปเจอสังคมใหม่ๆบ้างเล็กน้อยนะครับผม การงานก็หลุดลุ่ยเลยฮะ รายได้ตกไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็มีทางบ้านจุนเจือด้วย รายได้เสริมเล็กๆน้อยๆครับ ก็พอถูๆไถๆก็อย่างที่รู้กันครับ ตอนนี้หาเงินยากครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับผม ชีวิตรักนะครับ ก็ตามที่เห็นกันครับ ปิดท้ายปีได้ดีมากๆเลย เราไม่ถือโทษโกรธใครนะครับผม พอทุกอย่างมันก็เป็นไปตาม เป็นไปตามนั่นแหละฮะ เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับผม แล้วก็เรามาพูดถึงสิ่งดีๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในปีนี้กันบ้าง สิ่งดีๆเนี่ยก็คือเราได้รู้จักตัวเองนะครับ เราได้รู้จักว่าความรักเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เราได้รู้จักว่าเพื่อนฝูงเนี่ย ความรักที่มีต่อเพื่อนฝูงกับเพื่อนฝูงที่รู้สึกว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยเราเนี่ยมันเป็นยังไง ได้รู้ว่าการมองโลกในทั้งแง่ร้ายและแง่ดี ก็ไม่มีสิ่งไหนนะครับ ที่แบบว่าจะเป็นผลเสียเสมอไปหรือผลดีเสมอไปนะครับผม แล้วก็ได้พูดคุยกับหลายๆคนมากขึ้นนะครับ ได้ ได้ปลูกต้นไม้ ได้ดูโควิดไดอารี่จบด้วย ได้ รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ผมได้วาดรูปเยอะขึ้นนะ มีเวลาวาดรูปเยอะขึ้นนะครับผม แต่ท้ายที่สุดยังไงก็ถือว่าเป็นทุกอย่างมันก็นั่นแหละฮะ อันนี้คืออันนี้เราพูดถึงข้อดีอยู่นะ อ่า ก็ถือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแหละครับ ไม่มากก็น้อย คืออาจจะอธิบายไม่ได้หมดนะครับ ส่วนสิ่งที่นับว่าไม่ดีนะครับ หรือเรื่องที่ไม่ดี จริงๆก็พูดไปตอนต้นแล้ว แต่อันนี้จะมาพูดเป็นข้อๆกัน เราจะมองถึงเอาสั้นๆแล้วกัน สิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็คือสุขภาพครับ สุขภาพผมไม่ค่อยดี สายตาก็ไม่ค่อยดี รู้สึกว่าแย่ลงมากเลย แล้วก็ปีนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายครับ ค่อนข้างที่จะเก็บตัวซะส่วนใหญ่นะครับ มีผลกระทบเรื่องอารมณ์ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ช่วงปลายปีเนี่ยแหละที่จะหนักๆเลยก็คือแพนิคหลายๆเรื่องนะครับ ก็อย่างที่รู้กันครับ แต่ก็ ก็คงไม่ไม่พูดไปมากกว่านี้แล้วแหละ ยังไงก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนะครับ สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนก็คือ คือไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้สู้จริงๆ คือมัน ชีวิตมันคาดเดาไม่ได้นะ ต่อให้เราวางแผนไว้มากมายแค่ไหน ถ้าเราแบบเจออะไรแบบว่ามาขัดขาเรานิดนึงเนี่ย คือสะดุดเลยนะ คือสะดุดแบบว่าหัวทิ่มหัวตำ แต่เราจะตั้งหลักได้หรือเปล่านี่ก็ต้องดูว่าเราแบบจะมีแรงหรือกำลังอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างผมนี่อาจจะลุกช้าหน่อย แต่ผมรับประกันได้ครับว่าผมจะต้องลุกในสักวันหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้อาจจะอาจจะกำลังคลานอยู่ อาจจะกำลังพยายามคลานเพื่อที่จะผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปให้ได้นะครับ ทั้งความรู้สึกตัวเองนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ขออวยพรให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ในปีถัดไป แล้วก็ในวันถัดๆไปของทุกๆวันนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขมากๆ สำหรับแฟนเก่านะครับ ตอนนี้ต้องเรียกว่าแฟนเก่า ถ้าได้แวะเข้ามาดูก็อยากจะบอกว่าเราไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรนะครับ ไม่ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธจริงๆ เพราะว่าคือเรา เรายังความรู้สึกแบบว่า แบบว่ายังไงอะ เราก็ยังเหมือนเดิม แต่แค่แบบอาจจะเสียใจนะครับ แต่ยังไงก็อยากให้เป็นปีที่ดีนะ ก็คืออยากจะอวยพรให้เจอแต่สิ่งดีๆ มีคนดีๆเข้ามานะครับผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆ หรือใครที่เพิ่งรู้จักกันก็ขอให้มีความสุขนะครับ รักตัวเอง อันนี้ทุกคนที่ฟังนะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาฟังเลย ขอให้รักตัวเอง รักตัวเอง คือคนอื่นอะรักได้แต่แบบรักตัวเองก่อนนะ รักตัวเองนี่หมายถึงแบบว่า นึกถึงว่าเราจะรู้สึกยังไง เราจะต้องเจออะไรกับสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยฮะ ก็ให้รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้ปีต่อไปเราสู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็หวังว่าเธอจะไม่ใจร้ายกับเราไปกว่านี้แล้ว หรือถ้าจะใจร้ายต่อไปก็ขอให้ทุกคนสู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ผมว่าทุกคนจะก้าวผ่านสิ่งต่างๆไปได้ด้วยกัน ขอบคุณครับ